จริงเหรอ 0.1 เหรอ จริงเหรอ เมื่อกี้เอาดีเหลือ1เหรอ คอยดูเดี๋ยวเกมนี้เราแบกเองทุกคน เกมนี้เราจะ mid lane แบกเอง แน่นอน สวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะ สวัสดีทุกคนนะครับผม skin แอคเอามาจากไหน skin แอคมันเป็นของ TI ของ TI เรียกอะไรอะของ TI ปีก่อนๆอะแต่จำไม่ได้แล้วปีไหน น่าจะ TI 9 นะ ไอแอคอะ
With alacrity. Don't run! Absolutely. Indeed.
โอ้โหโดน
Commendable notion. For me! Fair game. After them!
โอ้อะไรวะเนี่ย ทำไมโดนทุกอันเลยวะ
I venture forth. Silence! Attack! In pursuit. Here I am.
First blood is on the ground, and we're already looking for more.
My move. Blood. The Wind Ranger gets there first. Exactly so. Exactly so.
เนี่ยเดี๋ยวมันเล็มเน้นมาคอยดูนะ เอ้ยไม่เว้ย
Absolutely.
กดโล่เว้ย
My turn.
โดนอยู่ดี <laughs> ฮ่า
Just so.
เอ้ากดผิด
We are in accord. I have much to impart. Silence.
เฮ้ย Earth Spirit มาว่ะ
My move. I go at will. Absolutely. Very well.
Silence! I'm out!
เฮ้ย
Taken before my time.
เฮ้ยทำไมกด skill หนึ่งไม่ติด วะ
This does not please me, youngling.
โอ้ยมันกด skill หนึ่งไม่ติดอ่ะเมื่อกี้ทำไมกด skill หนึ่งไม่ติดอ่ะ กด skill หนึ่งติดมันตายนะเมื่อกี้ตายอาจจะตายก่อนเราด้วยซ้ำอ่ะ เอ๊ะแปลกจัง
With alacrity. Just so. Puck out!
โห
Silence.
พูดไม่ได้เลยอ่ะ
I venture forth.
เจ็บมาก
Come so.
เราไปแก๊งได้ไหมเนี่ย ลองเดินไปบนดู กัน
My move.
สอง
Stay near. I raise my
Nice
You might wish to retest the last I venture forth.
Nice TP Nice TP ครับ
I proceed.
Your middle tower.
Stay and amuse. Absolutely. What is this?
The radiant glyph is now active.
Attack!
Killing spree!
Just so. Behold!
โหเกือบ ตายเออสปริตมา
Exactly so.
Killing spree! Your middle tower is defending itself.
Very well. We are in accord.
โอ้ยโดนตัดบอนตี้ลูนจริงด้วย
The enemy attacks your middle tower.
โอ้ยเสียเปรียบหนักมากๆเลยครับผม มากๆเลยเชิงเรียนผมสู้มันไม่ได้เลยอะ นี่มันมา 4,100 นะเนี่ย
My move.
แบบนี้เรื่องยับได้ไหมเอาจริงก็ยับอยู่นะก็ยับอยู่นะ
Tower is
คือผมว่าผมแพ้เลนประมาณพันเงินประมาณ1,000อ่ะเดี๋ยวตอนจบเกมไปดูกัน
My turn.
แล้วผมลัดวืดด้วยวืดวืดด้วยลัดคีไม่ค่อยโดนด้วย
Very well.
น่าเกลียดอยู่เกมนี้
Just so. Commendable notion. A prize. With alacrity. Silence.
โอ้ยมันได้เฮดอีก
Exactly so. Gather round.
เฮ้ย ทำไมถึงอ่ะ
My move.
ไอ้เหี้ยทำไมถึงวะ เมื่อกี้อุตส่าห์วาง Dream Coil ให้มันแบบ กะให้มันแตกตรงรูนพอดี
I go at will.
ทำไมถึงวะ
After them! We are in a silence.
โอ้นิดเดียวเอง
Transformation.
นิดเดียวเอง โดนมันไล่ฆ่าอีกแล้ว ตายคาป้อมเลยครับ เหรอ Puck มันควรชนะเลนใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้เอื้อให้ชนะเลนขนาดนั้นนะ skill เราอะคือถ้าชนะก็ดีอะมันน่าจะเป็นเลนที่สูสีกันนะ แต่มันก็ไม่ได้แบบชนะทางอะไรมากมายนะในเลน หรือเปล่าวะ
I venture forth. Exactly so.
ไม่ดิในเลนมันไม่ใช่เวล6ดิถ้าพูดถึง Dream Coil คือพูดถึงหลังเวล6ในเลนคือเวล1เวล2เวล3อ๋อเออบล็อก creep วืด
We are in accord.
ถ้าผมอยู่ฝั่ง Radiant นะผมจะบล็อก creep ดีถ้าผมอยู่ฝั่ง Dire ผมบล็อกวืดตลอดเลยแบบมันเดินแบบ เดินลงอะ
I go at will.
เดินลงมันยากกว่าเดินขึ้นเยอะเลยผมบอกเลยแบบเดินแบบเฉียง ลงอะ
Is under attack.
I proceed.
Structures are fortified.
แล้วเดี๋ยวมัน AR มันพุ่งใส่ตลอดแล้วมันมีโล่กัน damage อีกเราตอดไม่ค่อยเข้านะ
Mine!
แล้วมันได้ rune ทุก rune แล้วเนี่ยโอ้โหไปเก็บ rune ไม่เคยทันเลย
Commendable notion.
rune regen ด้วย ว่าผมแพ้ mid ยับมากเลยว่ะผมไม่ควรไม่น่ากด
So.
เดี๋ยวผมจะเอา mid lane ออกจากตรง role kill แล้ว
I venture forth. I venture forth.
Look to your top tower. Is against attack. Protects your top tower.
Work, strangers.
โอ้ย
Indeed. We are in accord.
Your top tower is under attack.
I'm out! I proceed.
เอาลืม
Destroy. Puck out!
สวยครับ
Very well.
There's nothing left of your top tower.
Absolutely.
ผมกด Phase Shift มั่วตลอดเลยว่ะเกมนี้
They shall regret this.
เอ้ามันดูดโดนเราอีกแล้ว
Silence. They near.
Tower behold,
In pursuit.
will falter.
สวย เฮ้ยตาย ไป
For your impertinence.
ตายไปบอย เฮ้ย เก็บรูนทำไมอะ ทำไมอะเทกกี้ทำไมทำอย่างนั้นล่ะครับเก็บรูนทำไมอะครับ
I go at will. We are in accord. Not yet. I go at will.
เฮ้ยแล้วขีดไปไหนวะ
Tower faces a terrible
อ๋อ โหเซนทอร์บิงมาตันเหรอ
Tower is no more.
เซนทอร์บลิงมาตันแตกเลย
Attacks your bottom tower.
With alacrity. Behold! Absolutely.
You triggered my
Very well.
ไอ้ยะ Nice J-baited Well play team
I venture forth.
Well play well play Well play team
Indeed.
Radiant structures are fortified.
I proceed. Stay and amuse your silence.
เอ้ยโหย
I go.
โหยสุดยอด สุดยอดครับมังกี้คิง
They deserve no less.
พลังของเราร่วมกัน ค่ายวอยสปิริตงี่เง่านี้ได้
Strength
ชักกระช็อต แตก
Understanding. Is that all you got? I venture forth. Very well. We are in accord.
แหละไอ้วอยสปิริตมึงอยากจะฆ่ากูดิ เรียบร้อย
Indeed.
เรียบร้อยมีคนแตกหมด วู้ฮู้
I proceed.
Exactly so. We need. Very well.
ฮะ ดีมคอยเดียวแตกทีมเลย <laughs> โอ้ยดาวนี้แม่งใช้ได้ว่ะ ชื่อคลิปโดนใจบกมาก
Exactly so.
ดีใจที่ชอบชื่อคลิปนะ
All gather round. In pursuit.
วายมีคาถาฟ้าวาย
Indeed.
วายวิลเลนเจอร์
With alacrity. Here I am. I venture forth.
เฮ้ยทุกคนผมใช้รถ cooldown หรือใช้ผลักดีวะเอาว่าไหนเอาว่าไหนให้เลือกให้เลือก เอารถ cooldown หรือเอาผลักดีอันนี้มันผลักคนออกจากดีมคอยได้นะเนี่ย
I go at will.
ไอเนี่ย เฮ้ยอันนี้ดีกว่าว่ะอันนี้มีคาร์ดเล้งด้วยว่ะผมว่าอันนี้ดีกว่า
Absolutely.
เออจริงแต่ปักแม่งแก้ทางเซนทอร์เยอะเลย
Don't run!
เอาอันนี้ดีกว่า
Just so.
เดี๋ยวมึงโดนกูผลักแน่มึงโดนแน่ๆอ้าววอสปิริตอะไรยืนเลนเก่งเหรอ
Commendable notion.
แตกไปซะอีวอยสปิริต ยืนเลนเก่งดีนักมึงเจอหน่อย
We are in accord.
มึงเจอหน่อยมึงยืนเลนเก่งดีนักเฮ้อ
Just so. Exactly so.
เฮ้ยมันตีเลยเหรอวะ อ้าว ฉันเป็นเหยื่อ เชี่ยมาไล่ทิกกี้ในป่าตายหมดเลย เฮ้ยทำไมมันเหนื่อยจังอะ พูดเป็นเล่นเกือบ solo queue แต่ถ้าตายเองนี่ก็แตก เฮ้ยรอดว่ะลิงเก้นโห
That was an exceedingly odd metamorphosis.
เฮ้ยหรือเราออกลิงเก้นดีวะเนี่ย ไม่เป็นไรออกทารีนนั่นแหละ เพื่อความสนุกสนาน
Very well.
อ้าวบวกกันแล้วเหรอ
Here I am. So near.
มึงจะไปไหนมึงหยุดรอก่อนรอมังกี้คิงกูมาก่อน เฮ้ย โอ้โหนิดเดียว
I go accord.
เมื่อกี้เอาจริงนะผมอัด damage ไปน่าจะได้ค่าเลยนะเฮ้ย
Silence.
มีรูเหรอ
With alacrity. My turn.
ใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเราอัด skill รัวๆน่าจะได้ kill เลย เอ้ยนิดเดียว ทำไมก่อยถึงเลือก stream ใน YouTube
We are in accord.
คือหลังๆเนี่ยคือเราไม่อยากย้ายที่แล้วไงคือเราเหมือนเป็นคน ชอบเราเป็นในอาชีพการงานเนี่ยบางทีแบบย้ายที่ไปย้ายที่มาหลายทีแล้ว
I venture forth. Very well. Gather round. Going anywhere.
โหโดนตันนานมากเลยอะ เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้ตันนานมากเลยจนตายไปเลยอะ ไม่แน่ใจ เอ้าเมื่อกี้คิงก็ตายโอ้โหไฟแพ้
The entirety of your existence is but a single moment.
ไฟแพ้ น่าจะโดนชักเกอร์ช็อตปะนี่ไงโอ้โหชักเกอร์ช็อต โดนชักเกอร์ช็อตนานมากเลย ออกลิงเก้นต่อเหมือนไอ้มังกี้นี่แล้วกัน ลิงไม่ต้องใช้หรอกเกมเนี้ย
Exactly so. We need silence.
เร็วไปเซนทอร์มึงรีบไง
Shall.
มึงรีบไงเซนทอร์ <laughs> เบรกแตก เบรกแตกตอนจังหวะสุดท้ายพอดีมึงซวย
Indeed.
มึงเบรกแตกไงเซนทอร์ เอ้ยแต่เรายังไม่เอ้ยเราลืมกดไอ้นี้จริงด้วยทุกคน เราลืมกดไอ้ผักอะลืมกดจริงๆด้วยอะ
I can see.
ไม่เป็นไรเราเอา Spell Prism มาดีกว่าเราไม่ผลักละเราไม่ผลักละ เอ้ยหรือให้ไดเซนดีวะ ให้เดซเซนไปก็ได้เราใช้อันนี้ดีกว่า บวก debuff duration ดีกว่า ช่างแม่งและไม่ต้องผลักหรอกไม่ได้กดลืม ตลอดช่างมัน
Very well. With alacrity. I venture forth.
I return to
Get up if you can. Behold!
The enemy's middle barracks has
I go at will.
เฮ้ยโดนตันอีกแล้ว เชี่ยอะไรเนี่ยอย่าตันอย่ารูทเยอะดิวะ เกือบตาย
Commendable notion. I like let the world end now.
เอ้าแพ้
That is not to me.
บวกแพ้อีกแล้วว่ะ
Stay near. I venture forth. Commendable notion.
สวย
Strange time to hibernate. I go at will. My next arrow will find its mark.
The enemy's top tower falls to oblivion.
Absolutely.
The enemy's top barracks
Alacrity. Be just so.
The enemy's top barracks has fallen.
Absolutely.
ไอ้ยา
Enemy's middle barracks
สองเลนแล้วครับ
A true
I venture forth.
warrior never rage quits.
I go at
เดซเซนเดซเซนอย่ามือ เดซเซนอย่ามือ เดซเซนมึงมือแล้ว
I can see.
ไปเดซเซนตาย
Alacrity.
โอ้โหโดนเช็คเกิลอีกแล้ววะ
I do not comprehend. How sad.
ผมโดนเช็คเกิลตายแบบอีกแล้วอะ เออข้ามมันให้หมดเพื่อน ช่วงนี้ดิสก่อยห้องเสียงฮอตมากเลยนะ มีคนหาดิสกันทุกวัน เออ เห็นอยู่ ไอ้เชี่ยเดซนตายว่ะ ทำไมทีมมันเหนียวจังวะเนี่ย โอ้ยผมโดนชักกระโชดตายไม่อยู่เลยอะ
I venture forth.
ไอ้เชี่ยเดซนมันจะไปตายแล้ว
Notable notion.
โอ้ยเดซนตาย100 วิ
Peace out. Very well.
เออเออย้อนไปอีเบ เออเออใช่ใช่ตามนั้นแหละ
A welcome transformation. We are in accord. Absolutely. With alacrity. Commendable notion. We are in accord. We near.
โอเคหนึ่ง
My turn.
เก็บสอง มี buyback อีกแล้วเหรอ
My
มี buyback อีกแล้วเหรอ
Indeed. I proceed.
เฮ้ย มี member มาอีกแล้วเหรอ คุณเป็ดพะโล้อ้าวเป็ดพะโล้เป็น member เก่าไม่ใช่เหรอ
I go at will.
สวัสดีครับเป็ดพะโล้หลับไม่ตื่นสวัสดีครับผมจำได้ว่าเป็ดพะโล้หลับไม่ตื่นอยู่แล้วนะ
Alacrity.
สวัสดีครับขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งสำหรับหลับไม่ตื่นนะครับเป็ดพะโล้ผมจำได้ว่าหลับไม่ตื่นเป็นคนแรกๆเลยอ่ะเป็ดพะโล้เนี่ยแบบคนแรกๆจริงๆอ่ะ
Absolutely. On the ground, that
ไอ้เหี้ยโยนดีเด้งจากป้อมตี ต่างกาก
My yes. No less.
เอ้า ตายไปแล้วอ่ะ ตายหมดเลยอีหยังวะเนี่ย โดนไฟสตอมยังไม่เดินออกเลย ไหนดูซิตายจากอะไร <laughs> ตายจากไฟสตอม <laughs> สุดยอดครับซีโร่ แล้วก็ลืมกดชีสจริงด้วย <laughs> เออว่ากินกระทาฟ้าก็ได้นี่หว่าโอ้ขอบคุณมากที่ให้ช่องทาง
Your top tower is under attack.
Exactly so.
ไอ้เชี่ยกูลืมกดโยดินจริงด้วยเนี่ยนะโอ้ยไม่ใช่ลืมกดอีชีสอ่ะ
My move.
อีกแล้วอ่ะลืมกดชีสอีกแล้วอ่ะ
Alacrity. Exactly so.
มาได้เวลาเอ็น
Indeed. My move. Oh, near.
เชี่ยคอยวืด โอ้ย
Behold! Very well.
ไอ้เชี่ยกูอันตีวืด
I am under attack. I venture forward.
ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
Oh.
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เพื่อนตายหมดแล้ว
Not yet! Just so.
โอ้ยทุกอย่างมันดูแย่มาก
I proceed. Commendable notion.
See me coming.
เฮ้ย
You must learn to live with the void inside.
แล้วทำไมเมื่อกี้เอลดีไม่ติดอ่ะ เอลดีคูลดาวอยู่เหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เชี่ยโอ้ย เล่นน่าเกลียดมากเลย จริงเหรอ 0.1 เหรอจริงเหรอ เมื่อกี้เอลดีเหลือ1เหรอ <laughs> สอบตกการเล่นกลางนะเราแน่นอนดิ แน่นอน ตกแล้วตกอีก สอบตกแล้วสอบตกอีก ไอเชี่ยฟินิกซ์มึงแบบหลุดตลอดไอเชี่ยเกมนี้จะชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอทุกคน
Absolutely.
เฮ้ย
We are in accord.
59 นาทีอ่ะ ทุกอย่างทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
Alacrity. A prize. Commendable notion. Exactly so. Just so. Just so. Commend the round. I venture.
กูดีมคอยโดนแล้วเว้ย
I've seen
ไอ้เชี่ยมี buyback แล้วเหรอ
Your actions.
แล้วมึง buyback มาเดก้อนกูด้วยนะ ได้มึง buy กันใช่ไหมกูก็มีเหมือนกัน
With alacrity. Exactly so.
เอ้ยกูก็มีเหมือนกัน
Will you rise to
กูมี buyback เหมือนกัน เรียบร้อย
Absolutely.
ทีมคอย3ตัว เย้ เชี่ยเลย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ